Bitcoin ทำทรงจะไป หนึ่งแสนดอลลาร์ แต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะฮะ test มา สาม สี่ ห้า หก รอบแล้วนะครับ ยังไม่ขึ้นสักที จนคนเริ่มท้อจริงจังแล้วนะฮะ เริ่มมีลุงออกมาบอกว่า เฮ้ย มันจะหล่นลงไป สองหมื่น เฮ้ย แล้ว สองหมื่น เป้ามาอย่างไหน ก็ตี Fibo แค่นี้ก็เราก็พูดเลยก็ได้นะฮะ ว่ามันจะหล่นลงไป สองหมื่น นะครับ อ่ะ แล้ววันนี้โบคิดว่ามันจะหล่นลงไป สองหมื่น ก่อน หรือขึ้นไป หนึ่งแสนดอลลาร์ก่อน มันมีปัจจัยอยู่นิดเดียวนั่นเองนะครับ งั้นมันคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้เราไปชมกันครับ Here we go! สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอคริปโตแฮมสเตอร์นะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเราไม่ใช่หมาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับฟิลเตอร์นะฮะ เราก็ใช้ให้เป็นแฮมสเตอร์ไปก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดกันนะ ว่าทำไม Bitcoin เนี่ยมันไม่ขึ้นไป หนึ่งแสนดอลลาร์สักที โดยเหตุผลต่างๆนานามีอะไรมา support เลยนะครับ มันเป็นแค่มุมมองส่วนตัวของผมเองล้วนๆนั่นเองนะฮะ และอย่าลืมนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนั่นเองนะครับ แต่งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนเนี่ยเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลายๆคนคงสงสัยว่าเฮ้ยมันจะลงต่อหรือเปล่า บอกเลยว่าผมก็ไม่รู้นะฮะ แต่เท่าที่ผมคิดนะครับ ก็คือว่าไอ้ สี่หมื่นแปดพัน ล่าสุดเนี่ยมันคือ cycle low แล้วนั่นเองนะครับ มันเป็น test bottom เป็นการดิ่งที่รุนแรงที่สุดใน cycle ที่จะเป็น bull run แล้วนั่นเองนะครับ นี่คือมุมมองส่วนตัวนะ ถ้าหล่นลงมาอีกก็กระทืบ dislike ผมแทนแล้วกันนะครับ ถ้าหล่นลงมาอีกก็ตัวใครตัวมันนั่นเองนะฮะ คือถ้าเกิดคนที่อยู่ใน Discord แล้วก็ดูผมอัปเดตบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าโบเนี่ยตีอีกราฟบ้านี้มาตั้งนานแล้ว ตีมานานแล้วจริงจังนะฮะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยตอนแรกที่ Bitcoin มันหล่นลงไป ห้าหมื่นสี่พัน ตรงเนี้ยผมก็คิดว่ามันจะหล่นลงไป สี่หมื่นแปดพัน ไม่ลง เด้งกลับขึ้นไป เจ็ดหมื่น แล้วหล่นลงมาอีก เป๊ะเป๊ะเกิน เป๊ะโคตรนะฮะ ส่วนหลายๆคนก็งงว่า เฮ้ย ทำไมมันถึงเละเทะอย่างนี้ มันอวสานบิตคอยน์แล้วหรือเปล่า อี ที เอฟ ก็มา Ethereum อี ที เอฟ ก็มา ทำไมมันไม่ขึ้น คุณก็ลองคิดดูดีๆนะฮะ สมมุติว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่แบบซื้อบิตคอยน์ตั้งแต่ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สิบสอง อะ แล้วคุณถือลืมอะ ถือลืมไปเลยอะ แล้ววันหนึ่งคุณจะขายบิตคอยน์น่ะ คุณจะขายเพราะอะไร หนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะเป้าราคา แต่สองที่แน่ๆก็คือเป็นการประกาศของ อี ที เอฟ เฮ้ย มันคือแบบเฮ้ย อี ที เอฟ แล้วว่ะ มันเป็น mass adoption ของการที่ Bitcoin เนี่ยได้เข้าไปอยู่ในพวกสถาบันการเงินเนี่ย มันเป็นเรื่องมากๆสำหรับคนที่แบบซื้อตั้งแต่ยุคนั้นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของการเงินเนี่ย การที่ Bitcoin จะเข้ามาลบล้างการแทรกแซงของภาครัฐในการยุ่งเกี่ยวกับการเงินเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆนั่นเองนะครับ มันก็ไม่แปลกที่พอมันมีการประกาศ อี ที เอฟ เนี่ยเป็นคล้ายๆกับพวก sell signal ของคนกลุ่มนั้นนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบนึกขึ้นมานะว่าเอ้ยมันก็ make sense หลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยมันเป็น buy signal หรือเปล่า เป็นการที่แบบว่ามันจะ adoption ใหญ่ มันต้องมีเงินไหลเข้ามาเยอะสิ อ่ะ มันก็เป็นไปได้ อ้าว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอีกอย่างไง แปลว่าคนเนี่ยยังกล้าๆกลัวๆอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะหล่นลงไป สองหมื่น ก่อนนะ มันน่าจะขึ้นไปแสน แสนห้าก่อนแล้วค่อยหล่นนั่นเอง โดยถามว่ามันจะเริ่มขึ้นแบบจริงจังตอนไหน มันก็มีอยู่เรื่องเดียวให้เราสังเกต ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าซีซี่โดนปล่อยออกจากคุกเมื่อไหร่ นั่นแหละฮะจะเป็นการขึ้นแบบจริงๆจังๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าเจ้าพ่อซีซี่เจ้าของ Binance เนี่ยเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อนๆน่าจะจำได้นะที่ Binance โดนปรับแบบมหาโหดเลยนะ โดนปรับสูงมากๆ แล้วก็มีการจับกุมซีซี่เหมือนกัน แต่ว่าซีซี่เนี่ยก็ได้ทำการจ่ายค่าปรับไปนั่นเองนะครับ ก็เลยรอดคุกไปนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีการดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมีการประกาศว่าเฮ้ย สุดท้ายซีซี่ก็ยังต้องเข้าคุก แต่จากที่ต้องติดคุกเป็น สิบยี่สิบ ปีเหมือนเจ้าแซม เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็ต้องติดคุกเพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรานับระยะเวลาถอยหลังเนี่ยซีซี่จะถูกปล่อยในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนั้นนั่นเองนะครับ แปลว่าถ้าเกิดคุณคิดจะเก็บของเนี่ย ส่วนตัวโบว่าก็ต้องเก็บก่อนที่ซีซี่จะถูกปล่อยตัวนั่นเองนะครับ แต่จะเก็บเหรียญไหนดี อ่ะ เดี๋ยวไว้เราไปชมคลิปอื่นแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวโบจะออกมาพูดถึงมองโบเกี่ยวกับพวกเหรียญ Altcoin นั่นเองนะฮะว่าเหรียญไหนที่ผมคิดว่าน่าสนใจในซีซั่นหรือว่าใน cycle นี้นะครับ ซึ่งการดิ่งที่รุนแรงและดิ่งนานทำให้พวกเหรียญในตลาดเนี่ยย่อยยับลงมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ healthy ต่อตลาดในการเติบโตระยะยาวนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจำได้ช่วงประมาณ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนแบบตื่นเต้นกันมากคน over leverage สุดๆไปเลยนั่นเองนะครับ โดยถึงยังมีพวกเซเลบเหล่าดาราต่างๆแรปเปอร์ต่างๆเนี่ยเข้ามาสูบสภาพคล่องจากในตลาดออกไปก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ ทั้งที่คนกลุ่มนั้นเนี่ยไม่ได้มีเอี่ยวอะไรกับการเติบโตของตลาดคริปโตเลย แต่อยู่ดีๆก็แบบเฮ้ยผมสนใจคริปโตครับ ผมคิดว่าคริปโตจะเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มาซื้อเหรียญมีมของผมนั่นเองนะครับ คือตลาดมันเลอะเทอะไปจนถึงจุดนั้นน่ะโบคิดว่าการที่มันแห่ขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่โคตรดีนะฮะก็เป็นเรื่องที่ไม่แย่เลยนะครับ มันแห่ขนาดนี้มันทำให้การที่มันจะขึ้นไปแบบรุนแรงจริงๆเนี่ยทำให้คนตกรถนั่นเองนะครับ ก็ลองนึกถึงตอนปี สองพันยี่สิบสอง ดูนะครับ ไปถึงตอนต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตอนนั้นน่ะคนกลัวสุดๆ ตอนนั้น เอฟ ที เอ็กซ์ ถล่มสุดๆ แล้วเป็นไง ตลาดก็กลับตัวขึ้นเลยนะฮะ ซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนกันคนเริ่มกลัวแล้ว เริ่มตะโกน Bitcoin สองหมื่น แล้ว ทองไป all time high แล้ว ตลาดหุ้นก็ all time high Bitcoin พวกนี้เนี่ยคริปโตเนี่ยมันยับจริงๆ มันแย่จริงๆ คนที่มีการ allocate เงินเข้าไปในทองและหุ้นตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็เติบโตไปเรื่อยๆไง แต่คนที่ไม่ได้เข้าแล้วไปอยู่ในคริปโตแล้วแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เอาเงินไปเล่นทองไปเล่นหุ้นดีกว่า อ่ะมันก็ไปเข้าหลังเขาไง แต่คริปโตเนี่ยยังผันผวน แต่ก็อาจจะเป็นจุดที่มันเตรียมจะกลับตัวขึ้นไปนั่นเองนะครับ ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตกรถ หลายๆคนที่ซื้อเข้ามาตั้งแต่ตอนเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเนี่ย ตอนนี้ก็ขาดทุนกันเยอะ ก็เริ่มจะหมดกระสุนที่จะเติมนั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่าคุณเติมตอนนี้ที่มันจะขึ้นไปหนึ่งแสน อ้าวไม่ใช่ เติมตอนนี้ที่จะขึ้นไปหนึ่งแสน อ้าวก็ไม่ใช่อีก ไปเติมตอนนี้อีกก็ไม่ใช่อีกนั่นเองฮะ หรือคุณอาจจะโชคดีไปช้อนหลุม ช้อนหลุมหนึ่ง ช้อนหลุมสอง ช้อนหลุมสาม ตอนนี้เงินหมดแล้ว หล่นมาอีกรอบนึงนี่คือกรี๊ดเลยนะฮะ ไม่มีข้าวจะกินแล้วนะครับ ซึ่งสภาวะแวดล้อมอย่างเงี้ย มันคือสภาวะที่แบบโคตรไอเดียสำหรับการที่มันจะขึ้นไปนั่นเองนะครับ มันคือ extreme fear นั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดมันหล่นลงมาอีกเนี่ยโบมั่นใจว่าคนน่าจะออกไปจากตลาดเยอะเลยพอสมควรนะครับ และ Bitcoin ก็อาจจะขึ้นไป หนึ่งแสนจริงๆ ตอนนั้นก็ได้ มันก็เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ แต่ทุกอย่างนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าบังเอิญมันเกิดสงครามโลกแบบรุนแรงขึ้นมา อิหร่านยิงนิวเคลียร์ใส่อิสราเอลอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องพวกนั้นเป็นปัจจัยภายนอก มันเป็น risk ที่เพื่อนๆทุกคนต้องเอามาคำนึงด้วยนั่นเองนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าเพื่อนๆต้องนึกด้วยว่ามันมีเหตุการณ์ภายนอกที่สามารถกระทบกับตลาดการเงินและวัฏจักรของการเงินโลกอยู่นั่นเองนะครับ โดยถ้าเรื่องพวกนั้นเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้ยับแค่ Bitcoin มันจะไปยับแทบทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับ ก็ลองไปศึกษาเกี่ยวกับประวัติการเงินกันดูเนาะ โอเค เท่านี้แหละฮะ นี่คือมุมมองทั้งหมดของผมเกี่ยวกับตลาดคริปโตและ price action ของ Bitcoin ในตอนนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆมีมุมมองความเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ